สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมดอลล่านะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศอยู่บ้านสวนน้องพี่น้องเนาะนะครับ คุณแม่ขวัญเพิ่น ออกมาเล่นน้ำแล้วก็มาคำนวณหวยนะครับ ให้ เบิ่งพร้อมนะครับ แล้วผมก็สิ ลงคลิปให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันพร้อมนะครับ ผมนี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งคำนวณอยู่ครับพี่น้องครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่เขามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้รับชมรับฟังก่อนหมู่ ผู้ใดนะครับที่ ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ ยังบ่ทันได้กดบักกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ กดไว้ได้เลยนะครับ พี่น้องนะครับรูปบักกระดิ่งนะครับ แล้วถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับเราก็จะได้รับชมรับฟังได้เห็นก่อนหมู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้นะครับ คุณแม่ขวัญเพิ่นก็ได้คำนวณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับผม คำนวณแล้วเหรอแม่
ฮะ
คำนวณแล้วเหรอบ่
อิหยังก็สิถามคำนวณโลดแถมมาฮอด
เอา
บ่ถามอื่นบ่ ถามคำนวณแล้วบ่
<laughs>
ถามอะไร
จากแล้วเห็นนางเขียนโดนแล้วเนาะ
อ้าว
ก็เลยถามเลยแล้ว
ก็ มาฮอดคือถามคำนวณโลดแท้ <laughs> บ่ถามหน้าตามหลังตัวนี้เนาะ
<laughs> สิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะก็เลยบ่ถามหยังเลย ถามเลขเลย
ลงก็ลงตัว แต่ว่าเลขมาแห้งสองจะสิเอาสองหยังจังว่าจับผิดจับถูกอยู่นี่ มัก62
มา62บ่
มักแห้งคือมัก62
ครับ แล้วมันมีตัวใดแหน่หวย
มันก็มี62มี82 29แต่ว่า60นี่มันมาเป็นตัวรองอยู่ก็เลย เอาใส่ตัวเด่นได้มัก เพิ่นหายมาผู้หนึ่งเพิ่นว่าเลขเพิ่นมาศูนย์ของเจ้าตัวใดว่าสั่นหลัก ก็เลยบอกว่ามัก62เอา60ไปนำในเด้อว่าสั่น
อ๋อครับ
เลยเอา60มาใส่ตัวหนึ่ง
เขียนแล้วเหรอบ่
เขียนแล้วเขียนมานำแล้วก็จังว่านี่มาคำนวณนี่ แม่ บ่มักศูนย์แต่ว่า เพิ่นว่าเอาไปใส่นำเพิ่นบอกฮอดซื้อ20ใส่แม่ยังบ่เขียนใส่ แม่เอาแต่60เพราะว่าแม่เลขแม่มา6เนาะ
อืม
แม่มา 6
แปลว่าโอกาส20นี่ก็มีอยู่
มีคือกันแต่ว่าหยังบ่ใส่ซื้อ
บ่ได้ลงให้ในสมุด
ต้อง บ่ลงแล้วบ่มักบ่แม่นของเจ้าของเนาะ ของเพิ่นศูนย์แหม
ของผู้ใดสั่นศูนย์นี่
ใส่ตัวศูนย์นั่นบ่
ครับ
อันอยู่ในบ้านละเพิ่นให้มาเพิ่นว่าเลขเพิ่นมาศูนย์
อ๋อ แล้วคนที่เพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นให้น่ะถืกอยู่บ่งวดว่าหนึ่งหั่น
ถืกอยู่ เพิ่นให้ห้า
อ๋อ เพิ่นให้มาตัวเดียว
เออเพิ่นให้ห้ามันนึงห้ากับสามเพิ่นมาเลขติดเพิ่น
อืม
เพิ่นบอกว่า หาล่างเพิ่นว่า มันก็ออกเทิงล่างเทิงบนก็ถือซ้ำถือของเพิ่นเนาะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นให้ศูนย์
อ๋องวดนี้เพิ่นให้ศูนย์
เพิ่นให้ศูนย์ตัวเดียวคือกัน
ครับ
งวดวันนึงเพิ่นให้ห้ากับสามเพิ่นออกเอียงล่ะฮะออก395เนาะ
ครับ ครับ
ก็ซ้ำเพิ่นถือคือเก่าล่ะเพิ่นก็15ก็ถือข้างล่างของเพิ่น
แล้วของเจ้าคือผิดแต้มเดียวซั่น853 385นะ
อ๋อ อ่ะ กับแปดเอียง
853 385
นั่นล่ะมักตัวนั้นงวดนี้ก็
อืม
นี่ละ เขียนให้เหมือนแล้วว่าเขียนตัวรองพร้อมแต่ว่ามัก62ก็เลยเน้น62ให้เพิ่น ตามที่จริงเลขมานั่น มันมี8228พร้อม
อืม
ก็เลย
มันคือจั่งมาแต่ตัวเก่าแท้
เอาก็จังว่านี่ล่ะ เลขยังมาแต่ตัวเก่า เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้จั่งซี้เนาะแต่ว่าเลขแห้งสองงวดนี้
อ๋อ
แต่ว่า มักหลักหก มัก62
ครับ
เลยซื้อ62คันแม่นเจ้าของซื้อก็ซื้อ62ก็
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นสิตัดซื้อ52ก็ได้ แต่ว่าขอให้ติดสองง่ายดอก
ครับ
เลข บาดนี้ศูนย์นี่คือเลขอาจารย์ผู้เพิ่นให้มาบ่แม่นอาจารย์ดอก คนรู้จักกัน เพิ่นให้สามกับห้ามาเพิ่นว่าหนึ่งหั่นเพิ่นว่า เลขเพิ่นหั่น เพิ่นฟันธงห้าล่างเลยเพิ่นว่าหาหยังก็ได้แต่ว่าให้ซื้อห้าล่างบัดเพิ่นให้ศูนย์ก็เลยมาใส่60นี่
อ๋อ งวดนี้เพิ่นให้ศูนย์ล่าง
เพิ่นให้ศูนย์ล่าง
อ๋อ ก็เลย60อ๋อ นี่บ่หวย
นี่ล่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะ เลยมาใส่เลขเจ้าของ เลขเจ้าของมาหกเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นหวยของคุณแม่ขวัญนะครับ ออกมา อยู่บ้านสวนแล้วก็มาคำนวณ อยู่บ้านสวนนี่แหละผมก็เลยถือโอกาสอัดคลิปนะครับลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ผู้ใดมักบ่มักจั่งใดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันคันผู้ใดมักนะครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับ บ่หลายคู่ครับงวดนี้ นะครับ แต่ว่ามันคือจัง หวยตัวเก่านี่ล่ะพี่น้อง นะครับ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ผม ครับ อันนี้คือหวยของคุณแม่ขวัญนะครับ ส่วนหวยของอาจารย์ท่องฟ้าขาดนะครับ ตอนนี้ท่านได้มานะพี่น้องนะครับ พี่น้อง บ่ท่านได้มา
มา
เดี๋ยวจังรอเบิ่งในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่านะครับ
คัน
พี่น้อง
คันมันลงคันมันมาตัวเก่านี่กันนี่สิไคอยู่ของอาจารย์ก็ได้
ช่องดอลล่าชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
สิมาตัวใด คันมาสองคือ ของเลขแม่นี่ก็สิไคอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมาตัวใด
ครับ
ให้เพิ่นรอส้มเบิ่งเอา
ครับ
ถ้ามาสองหยังก็สร้างขอให้ติดสองคือกันนี่ แต่ซ้ำผู้เดียวกันเฮ็ดนั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับ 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 สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพบเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อๆไปนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้คือเก่านะครับ สวัสดีครับ